โอเคครับก็กลับมากับ full album ที่สองของ I-DLE หรือเปล่าวะอ่าใช่ใช่เป็น full album ที่สอง full นะ เพลงโปรโมทชื่อ Super Lady แต่ก่อนหน้านี้ปล่อยเพลงอ่าเพลงอะไรวะ
ไว้
Pre-release เป็นเพลงไว้หลังจากเมื่อวานเนาะก็ปล่อยเป็น Super Lady ออกมาเป็นเพลงเป็นเป็นเพลงโปรโมทซึ่งผมมาได้ฟังไปแล้ว แต่พี่ยังไม่ได้ฟังพี่คนยังไม่ได้ฟัง ให้มาฟังและให้มาดู เอ็ม วี ไปพร้อมกัน ซึ่งผมอะได้ดูและฟัง เอ็ม วี ให้ได้ได้ฟังเพลงและดู เอ็ม วี ไปแล้ว ก็ไปฟังเลยดีกว่าว่ามันเป็นไง ไป เอาเลย ไม่เสียเวลา เพลงเพราะเพลงแม่งสั้นมาก
สองนาทีสี่สิบเดี๋ยวนี้มีแต่เพลงสั้นเนาะ เมดูซ่า คูเอล่าวะ
นี่ เท่ปะเท่ปะ
อันนี้ชุดบัลเล่ต์เหรอวะ เคียวพัตตา อืม มึงรู้อะไรไหม
อะไรนะ
สไตล์เพลงถ้าฟังถึงแค่ตรงเนี้ย ว าย จี
ใช่ พี่รู้ได้ไงอ่ะ
กูบอกแล้วกูฟัง
ผมไม่รู้
Gen สองมากูฟัง ทเวนตี้วัน มาเยอะ
เออ ผมกำลังจะบอกว่านี่คือโมเดล ทู เอ็น วัน โคตรเหมือนเลย
คือกูฟังของเพลง Gen สองของ ว าย จี มาเยอะ ซึ่งที่บอกมาตั้งแต่ตอนเพลงของเบมอนแล้วอะว่าท่อนของ ว าย จี อะลักษณะการแบ่งท่อนอะสมัยก่อนจะเป็น part part ร้องเสร็จปุ๊บมาเบรกแดนตอนท้าย
แล้วก็เพลง part ไฮ
เออนั่นนั่นคือเป็นมันคือแบบว่าการแบ่งของ ว าย จี ของเมื่อก่อนเลยไปดูได้ที่แทบทุกเพลงอะ
อันนี้ผมไม่รู้ว่าคนแต่งเพลงอ่ะเกี่ยวกับ
อ่ะ
ว าย จี หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้ศึกษามาไม่ได้ไม่รู้มา
อันอันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเบื้องหลังอะไรยังไงแต่ว่าแค่แค่ใน เอ็ม วี ตอนนี้มันเหมือนมากเลย
ฟังครั้งแรกอ่ะ ผมรู้สึกแม่ง SuperM ของของไอเพลงจ็อกกิ้งอ่ะ จ็อกปิ้งจ็อกปิ้งเออ
ใช่กำลังจะพูดว่า ถ้าฟังฟังแค่ครึ่งเพลงเมื่อกี้มันคือชื่อ Girl อะไรวะ
ก็จะบีดเหรอ ไม่ใช่นะไม่ใช่เพลง
เออ Got the Beat เออ Got the Beat ใช่
อ๋ออ๋อใช่เหรอ
Girl on Top มั้ง
เอออะไรสักอย่างเออนั่นแหละ feel feel นั้น
อ่ามันมันคือฟังครึ่งเพลงคือสไตล์แบบว่า Got the Beat เลยแล้วมาตอนท้ายก็คือเวิร์ดเป็น ว าย จี
อืม
นั่นแหละอยู่ในเพลงเนี้ยนั่นแหละมันก็ถือว่าไม่ใช่แนวไอดอลแหละแต่ก็ไม่ได้แย่
อ่าเข้าใจเข้าใจ I-DLE แล้วกันเพราะว่ามันต้องตีตลาดทางเพลงแนวนี้แล้วเพื่อให้ฐานเพลงฐานแฟนตัวเองอยู่ประมาณนี้ให้ได้ให้อยู่ให้ได้เออเข้าใจเข้าใจในมุมของของอันนี้นะถ้าทำเพลงแบบแนวเดิมก็มันอาจจะไม่ mass หรืออะไรเงี้ยเอออืมอันนี้อัน
พูดในฐานะนวลครึ่งขานะ
อ่าอ่าเอาเอาเราเราไม่ได้ไปบังคับใครให้ชอบหรือไม่ชอบนะอันนี้
อืมใช่อันนี้มันรสนิยมแล้วใครชอบก็ก็ก็สิ่งของคุณ
อืม มัน มันเป็น taste ตัวเอง
ชอบใครหรือใครไม่ชอบก็สิ่งของคุณเหมือนกันแต่มันจะมีอยู่กระทู้หนึ่งนั่งอ่านอยู่เมื่อเช้าว่าในเนื้อเพลงอ่ะมันจะมีชื่อเพลงของ Gen สี่ที่แบบติดชาร์ตอะอย่างมี Baddie มั้งของ NewJeans ที่จะไม่ได้เพลงอะไรมี Fearless ของฟิมมี่อะไรเงี้ยอยู่ในเนื้อเพลงด้วย
อ๋อ
พวกเพื่อนสาวน่าจะชอบกัน
เออไอเราไอเรามันก็ชายแท้แล้วแบบแต่ละเพลงที่ฟังมาคือมันแบบคือหลุดจากนี่ไปมากเลยนะมันไม่มันเออมันไม่ใช่ละอะไรเงี้ยแต่ถามว่า
อืมคือต้องเกริ่นเกริ่นว่าตอนที่มาตอนที่โดนไอดอลตกตอน
ถามว่า
Queendom ตอนนั้นอ่ะ
อ่า
คือเข้ามาเพราะว่าเพลงล้วนๆเลยว่า
อืม
ตั้งแต่ Latata จนถึง Lion อ่ะคือเพลงมันถูกจริตก็เลยเข้ามาเป็นนวลครึ่งขา
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเพลงเมื่อก่อนตอนตอน I-DLE ทำเพลงมันเป็นเพลงที่มี story เล่าต่อกัน
อันนั้นคือตรงจริตตรงจริตมากๆก็เลยเข้ามาเออเข้ามาตามแบบครึ่ง
อืม ตั้งแต่ Tomboy ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆว่าจะเปลี่ยนสไตล์แล้วอ่ะอืม
แต่แต่ว่าเพลงไว้อะชอบนะมันถึงจะแบบแปลกๆมาอะไรแต่ชอบนะ
แต่ส่วนตัว full album ที่สองเนี่ยผมไม่ชอบสักเพลงเลยไม่ได้บอกว่า member แต่งเพลงไม่ดีนะเพราะว่าบั้มก่อนอ่ะบั้ม Queen Card อ่ะทั้งทั้งบั้มอ่ะผมชอบเกือบหมดเลยนะยกเว้น Queen Card นั่นแหละคือแม่งเพลงแม่งดีมากเลยใน side track ของของ Queen Card แต่ว่าพอเป็นเพลง เพลงหลักของ Queen Card อะผมเฉยๆ แต่ก็ไม่ได้บอกแย่แบบไอ้เหี้ยแม่งไม่น่าฟังขนาดนั้นนะมันแค่แบบรู้สึกว่าไม่ไม่ taste เฉยๆ taste มันไม่ตรงกันแต่บั้มเนี้ย
อืม
ไม่มีเพลงไหนที่ผมชอบเลยอะไม่มีเลยนะไม่มีเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันเออ
มันเรื่องปกติแล้วมันก็ไม่มีวงไหนถูกใจเราทุกเพลงอะอย่างทไวตอนนู้นออก
อืม
Signal ออกยังไม่ค่อยชอบเลย
อันนี้อันนี้ต้องขอขอแบร์ส่วนตัวเลยยอมรับเลยว่าแม่งไม่ชอบจริงไม่ไม่ชอบจริงๆเลยอะถ้าเราอวยอะมันอวยแล้วมันดูดู fake ปะ
แล้วอีตอแหล
เพลงไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเพลงมันดีในมุมของคนที่ฟังแนวนี้เออแต่ตัวแค่ตัวผมเองรู้สึกไม่ชอบ
สรุปสั้นๆแหละมันอยู่ที่
นั่นแหละ
taste คนอะ
อืมอ่ะอันนี้พูดเรื่องเพลงแล้วไหนๆพูดเรื่องเพลงก็มันก็ด้านแย่ไปเยอะมาพูดถึง production ดีกว่าพี่ว่าการ comeback ครั้งนี้ของ I-DLE เป็นไงบ้าง
ก็ลงทุนดีนะ
อืมก็นี่ยอดบั้มนี่ทะลุล้านนะ
อืม
บั้มเนี้ยทะลุล้านนะภายกี่กี่ไม่ถึงอาทิตย์ป่ะไม่แน่ใจแต่แต่เห็นว่าทะลุล้านแล้วนะ ก็เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องเหมือนกัน pre pre-order อะทะลุล้านแล้วเออ
เดี๋ยวนี้วันเดี๋ยวนี้วงเกิร์ลกรุ๊ปเขาทำยอดทะลุล้านได้เกือบหมดกันแล้ว
มันก็เร็วอ่ะก็ค่อนข้างเร็วอะ
จริงๆเรื่องยอดเรื่องอะไรพวกนี้เอามาแข่งกันก็ไม่รู้จะเอามากดกันทำไมเอาก็ควรดีใจก็ว่าเออ เราตามเกิร์ลกรุ๊ปอะเกิร์ลกรุ๊ปเริ่มมีแบบขึ้นมาระดับติดลมบนได้ก็ก็ต้องภูมิใจกันทุกวงอะ
อืม
ไม่ใช่เอายอดมากดกดกันแล้วเดี๋ยวก็นั่นแหละเดี๋ยวก็เป็นสงครามด้อมไร้สาระกันอีก
อืมก็อย่างตัว เอ็ม วี ที่ทำออกมาเนี่ยเหมือนจะเอามาใช้ในตัว perf ไปด้วยเลยไอ เอ็ม วี ที่เป็น performance อะที่ที่เฉพาะเต้นก็ก็คือ
อืม
ไอกับไอ เอ็ม วี เขาเรียกว่าที่ เปิดตัวเปิดตัวเพลงเนี้ยที่รอไลฟ์สดตอนตอนหกโมงเมื่อวานอะก็คือเนี่ยแหละคล้ายๆ เอ็ม วี เลยแต่แค่เป็นอีกมุมกล้องหนึ่งก็คือถ่ายที่เดียวกันนั่นแหละใช้ stage เดียวกันเนี่ยในการถ่ายน่าน่าจะไม่ green นะคิดว่าน่าจะไม่
อืม
green น่าจะเป็น stage ที่แต่งออกมาเลย feel แบบ
ไม่มันน่าจะเป็นไปเช่าเช่า
ถ่ายผ่านฮอลอะ
location มากกว่า
เออเออถ่ายแบบเซตฉากในสตูแล้วอะไรเงี้ยถ่ายแบบนั้นเลยอ่ะ ไม่ไม่น่ามี
แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าไอ้ฝั่งฝั่งแบบอาจจะเซตตรงกลางเป็นแบบ
green
อ่าพ็อปตรงกลางเป็นแท่นพวก stand พวกนี้แล้วก็เป็นกินข้างล่างแค่ฉากเฉยๆอะไรเงี้ยรอบข้าง ambient อ่ะ
อืมอาจจะใช่เออเออพวก ambient ที่มีเป็น stage คนดูอาจอาจจะใช่แต่แต่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าเบื้องหลังอาจเดี๋ยวทำออกมาอาจจะเป็นแบบ เซตฉากทั้งหมดก็ได้เออ
เดี๋ยวก็เห็นกันเองอ่ะ อืม
แต่คิดว่า เป็น เอ็ม วี ที่ I-DLE ลงทุนชิบหายเลยเพลงเนี้ย
อืม
เล่นใหญ่เวอร์เล่นใหญ่เล่นใหญ่ชิบหายกระเทยกระเทยกระเทยแบบกระเทยเลยอะ
ก็ สมกับชื่อเพลงอ่ะ Super Lady
อืม ก็เอาเอาใหญ่เอาสุดประมาณนั้นก็มีประมาณนี้ของ I-DLE
อืมไม่ขี้เกียจพูดยิบย่อยแล้วว่ามีคนคงไปแกะกันแล้วมั้งว่ามีแบบเมดูซ่าเมดูซ่าคิวพาตาอะไรเงี้ย ก็เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันประมาณนี้
อืม โอเค
อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับผมตบแยกไป